สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Lock Out หนังปี 2012 ยานอวกาศ MS-1 ที่ล้ำสมัยที่สุดที่อาชญากรสุดอันตรายกว่า 500 คน ถูกขังเอาไว้ในสภาวะจำศีลแต่ทว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดเหล่านักโทษนั้นก็ตื่นขึ้นมา และยึด MS-1 ไว้ได้ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ หนังเริ่มต้นมาที่ภายในห้องสอบสวนผู้ต้องหาสโนว์ชายหนุ่ม CIA มือเก่าที่ตอนนี้กลับกลายเป็นผู้ต้องหากำลังถูกสกอตหัวหน้าหน่วยสืบราชการลับเค้นเอาความจริงที่เกิดขึ้นจากตัวเขา ย้อนกลับไปในวันที่เกิดเหตุสโนว์นั้นกำลังเอาตัวรอดจากชายลึกลับที่กำลังรัดคอเขาอยู่ ในเวลาเดียวกันเพื่อนสนิทของเมสได้โทรเข้ามาพอดีสโนว์นั้นกระแทกตัวชายคนนั้นจนกระเด็นออก แต่เขาก็ถูกตามมาเล่นงานอย่างไม่ลดละ เขาได้คว้าสายไฟช็อตไปที่ชายคนนั้นจนกระเด็นไป ก่อนจะพุ่งเข้าชนจนตัวกระเด็นไปอีกรอบสโนว์ดึงชายผ้าคลุมโซฟาเพื่อให้ปืนกระเด็นขึ้นมาสู่มือเขา ก่อนจะเหนี่ยวไกปลิดชีพชายแปลกหน้าคนนั้น ซึ่งในตอนนั้นโทรศัพท์ของเมสก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง เมสบอกว่าพวกเขาถูกหักหลังและมีคนตามล่าอยู่ หนังตัดกลับมาในห้องสอบสวน สกอตถามถึงสโนว์ถึงเมสที่โทรมาหาเขา แต่สโนว์กลับปิดมันเอาไว้ สกอตเลยถามถึงผู้พันแฟง และเรื่องราวก็ย้อนไปหลังจากที่สโนว์ได้จัดการนักฆ่าคนนั้น ผู้พันแฟงที่เป็นอาวุโส CIA ที่นอนเจ็บหนักอยู่บนพื้น แฟงที่รู้ตัวว่าเขาคงไม่รอดแน่ เขาดึงไฟแช็กที่ห้อยติดอยู่กับสร้อยคอ และบอกให้สโนว์พากระเป๋าที่วางข้างๆหนีไป ก่อนที่เขาจะสิ้นใจ แต่ไม่นานนักเมื่อทหารบุกเข้ามา และเริ่มยิงกระสุนปืนใส่ฟู่สโนว์ที่หลบอยู่ด้านหลังประตู เขานั้นก็อัดทหารคนหนึ่งจนร่วงไป ก่อนจะปัดปืนของทหารอีกคน และยิงออกไปที่นอกหน้าต่าง ซึ่งวิถีกระสุนนั้นก็บังเอิญไปโดนเฮลิคอปเตอร์ที่บินวนอยู่ด้านนอก จนคิดว่าเป็นการยิงตอบโต้ เฮลิคอปเตอร์นั้นจึงกระหน่ำปืนกลยิงเข้ามาในห้อง แต่ตัวสโนว์เนี่ยกลับปีนขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้า และเขานั้นก็โดนเฮลิคอปเตอร์ยิงสกัดจึงทำให้พี่แกร่วงลงมาด้านล่าง สโนว์เนี่ยก็พยายามจะหนีต่อไป แต่ก็ถูกทหารที่ตามมาล้อมยิงเข้าใส่ จนต้องวิ่งหนีตายเข้าไปด้านในตึก และเขาก็พบกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ถูกจอดทิ้งไว้ จึงใช้มันหนีในการตามล่า ต่อมาเขารับสายจากเมสอีกครั้ง เมสเนี่ยก็บอกให้เขาหนีไปที่สถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งสโนว์นั้นก็ขับไปอย่างบ้าระห่ำและเลยวิ่งหนีไปยังชานชาลาที่เมสบอก ซึ่งสโนว์นั้นก็โยนกระเป๋าเข้าไปในตัวขบวนได้สำเร็จ แต่เขานั้นกลับถูกปืนตาข่ายจับตัวเอาไว้ได้ทำได้แค่มองดูขบวนรถไฟและเมสที่จากไป หนังตัดกลับมาที่สกอตเขาบอกว่าแฟงได้ขายความลับของโปรแกรมอวกาศให้กับบางคน แต่สิ่งที่ทำให้สโนว์ช็อกก็คือเขากลายเป็นคนสังหารแฟงจากภาพที่สกอตฉายให้เขาดู ในเวลานั้นเฮนรี่ชายผิวสีได้กลับเข้ามาในห้อง และรับหน้าที่แทนสโนว์และถามสโนว์ว่ามีอะไรช่วยไหมสโนว์เลยบอกให้เขาไปตามหากระเป๋าที่เขานั้นโยนเข้าไปในรถไฟ และเรื่องราวก็ย้อนกลับไปหลังจากที่แมสได้กระเป๋ามา เขานั้นนำมันไปซ่อนที่ตู้ฝากของที่สถานีรถไฟ ซึ่งในตอนนั้นตำรวจก็ได้ทักแมทที่หล่นลานก็รีบเดินหนีแต่เขาได้กลับทำปืนหล่นจนมันเกิดลั่นไกใส่ตำรวจคนนั้นซึ่งตำรวจอีกคนที่เห็นนั้นจึงยิงปืนเข้าใส่แมทในเวลาต่อมาสกอตเดินทางไปพบกับประธานาธิบดีวอร์น็อกที่หลุมหลบภัยเขารายงานเรื่องที่เกิดขึ้นเอมิลี่วอร์น็อกลูกสาวคนสวยของประธานาธิบดีกลับเดินทางไปบนอวกาศเพื่อเยี่ยมชมเรือนจำ MS-1 ที่คุมขังนักโทษซึ่งในตอนนั้นบานพัสดีประจำคุกกำลังบอกเธอถึงความทันสมัยและปลอดภัยที่ใช้วิทยาการแช่แข็งนักโทษเอาไว้บานนั้นพาเอมิลี่ไปเจอนักโทษเพื่อทำการสัมภาษณ์ซึ่งเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็เตือนให้ฮอกบอดี้การ์ดผิวสีว่าต้องฝากอาวุธที่มีไว้ก่อนแต่ก่อนจะไปนั้นฮอกกลับแอบเก็บปืนพกไว้ที่ข้อเท้าของเขาในเวลาไม่ต่างกันบนเรือนจำเอมิลี่ถูกนำตัวมาพบนักโทษชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไฮเดลเพราะการแช่แข็งทำให้ตาข้างหนึ่งของเขาบอดซึ่งด้านไฮเดลที่ตื่นขึ้นมาพอได้พบกับเอมิลี่อีกครั้งมันเนี่ยก็ปึงปังและมันก็ทำให้ฮอกบอดี้การ์ดเริ่มมีน้ำโหและจับไฮเดลกดหน้าลงกับโต๊ะแต่มันกลับทำให้ไฮเดลถือโอกาสแอบฉกปืนที่ฮอกซ่อนเอาไว้ที่ข้อเท้าไฮเดลนั้นก็ซัดฮอกจนร่วงก่อนจะหันไปยิงบอดี้การ์ดอีกคนซึ่งไฮเดลก็หันยิงใส่กระจกจนเกิดระเบิดขึ้นเอมิลี่ที่ลืมตาขึ้นมาก็ได้เห็นรอบๆห้องนั้นเต็มไปด้วยเปลวเพลิงด้วยความหวาดกลัวเอมิลี่เนี่ยก็รีบวิ่งออกจากห้องไปและเธอก็รีบดึงคันโยกเพื่อปิดล็อกประตูแต่ในตอนนั้นไฮเดลที่ตามมาก็ยิงกระสุนใส่ขาเธอจนเธอล้มลงไปเอมิลี่เนี่ยก็รีบลงไปหลบใต้โต๊ะด้านไฮเดลที่ตามมาจึงถามเจ้าหน้าที่หนุ่มว่าเอมิลี่ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนแต่เขากลับหันไปเห็นห้องขังรวมที่นักโทษถูกแช่แข็งอยู่เขาจึงสั่งให้ปล่อยตัวนักโทษทั้งหมดและไฮเดลก็ยิงเจ้าหน้าที่ตายไปก่อนจะจับตัวเอมิลี่ที่แอบหลบอยู่ใต้โต๊ะเมื่อนักโทษถูกปล่อยตัวก็เกิดการจลาจลขึ้นในคุกเวลาไม่ห่างกันฮอกที่ได้สติก็พบว่ามีตนเหลืออยู่เพียงคนเดียวเขาจึงส่งสัญญาณฉุกเฉินไปยังสกอตที่อยู่บนโลกเพื่อแจ้งข่าวร้ายในเวลาไม่ห่างกันอเล็กหนึ่งในนักโทษก็ได้จัดการผู้คุมและตรงไปยังห้องควบคุมและพบกับไฮเดลซึ่งเขาได้บอกอีกว่าอีกไม่นานจะมีคนถูกส่งมาจัดการพวกเขาและหญิงสาวคนนี้อาจจะเป็นกุญแจให้พวกเขามีชีวิตรอดแต่พูดไม่ทันขาดคำก็มียานบินสำรวจที่บินมาตรวจตาที่เรือนจำตามปกติด้านไฮเดลนั้นก็ตามไปลากคนคุมยานและสั่งให้เปิดระบบป้องกันตัวเองขึ้นมาและเขาก็กดมันและนั่นก็ทำเอาระบบป้องกันอากาศยานอัตโนมัติทำงานและสาดกระสุนเข้าสายยานสำรวจจนระเบิดไปทีละลำและเรื่องนั้นก็เริ่มจะบานปลายสกอตจึงนำเรื่องนี้รายงานต่อประธานาธิบดีสกอตต้องการส่งหน่วยพิเศษไปทำลายคุก MS-1 พร้อมกับนักโทษแต่มันติดอยู่ที่ในนั้นกับมีเอมิลี่ที่เป็นลูกสาวประธานาธิบดีอยู่ด้วยและพวกเขาจะทำการส่งใครบางคนแอบขึ้นไปบนคุกเพื่อช่วยเธอแบบเงียบๆแทนต่อมาคำสั่งของประธานาธิบดีมันทำให้สกอตและเฮนรี่ต้องวกกลับมาหาสโนว์ที่คุกอีกครั้งพร้อมข้อเสนอแต่สโนว์ที่กลับฟังเนี่ยไม่ดีใจเลยสักนิดเขาจึงปฏิเสธแต่ในตอนที่สกอตจะสั่งขังสโนว์30 ปีเฮนรี่กลับแอบส่งสัญญาณที่แอบเขียนข้างแก้วกาแฟให้สโนว์ว่าเมสเองก็ถูกขังอยู่ที่นั่นและนั่นมันก็ทำให้สโนว์เปลี่ยนใจรับงานนี้แทนเวลาไม่นานสโนว์ก็เดินทางมาถึงที่ปล่อยกระสวยอวกาศในระหว่างเดินทางสกอตเนี่ยก็บอกว่าเอมิลี่นั้นตอนนี้เธอยังปลอดภัยดีและเธอมีชิปติดตัวทำให้รู้ว่าตอนนี้เธอยังไม่ตายต่อมาสกอตเฮนรี่และสโนว์ได้มาถึงสถานีอวกาศวงโคจรที่ตอนนี้พวกเขากำลังดูแลเหตุการณ์ปล้นคุกอยู่สกอตทำการยึดอำนาจในการสั่งการทันที สกอตถามสโนว์ว่าเห็นอะไรในจอบ้างไหม สโนว์เนี่ยก็ตอบแบบไม่ใส่ใจว่า ดูเหมือนว่าอเล็กจะไม่รู้ว่าเอมิลี่คือลูกสาวประธานาธิบดี แต่กลับคิดว่าเธอเป็นหมอ เมื่อสัญญาณภาพกลับมาอีกครั้ง อเล็กก็สั่งให้ไฮเดลจับตัวบานที่เป็นพัสดี บานที่กลัวตายเริ่มพูดถึงสิ่งที่เขารู้ แต่ไฮเดลเนี่ยกลับไม่สนใจเลย แล้วก็กดส่งให้เขาหลุดออกไปในชั้นอวกาศด้านนอก ต่อมายานก็ได้เข้าเทียบท่าเข้าที่คุก ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ต่อรองก็เริ่มทำการเจรจา ขอแลกตัวประกันกับอเล็ก เจ้าหน้าที่นั้นก็พยายามเกลี้ยกล่อมอเล็กให้เขาเห็นด้วยเพื่อแลกกับอิสรภาพ ซึ่งอเล็กก็หลวมตัวทำตาม ในเวลาเดียวกันพวกเขายังสามารถใช้แว่นพิเศษแอบถ่ายพรรคพวกของอเล็กให้สกอตและคนอื่นดูถึงกำลังรบของพวกเขา และแผนนั้นก็ดูเหมือนจะได้ผล เมื่อเอมิลี่ถูกพาตัวออกมา แต่นั้นก็เป็นกระตุกความไม่พอใจของไฮเดลเข้า เขาใช้ปืนยิงเข้าที่เคที่ที่เป็นหมอ และให้พาตัวเคที่ไปแทนตัวเอมิลี่ เฮนรี่ที่เห็นว่าดูท่าทางจะไม่ดีจึงส่งให้สโนว์ทำตามแผนได้เลย ด้านสโนว์นั้นเขาก็ได้ทิ้งตัวลงจากยาน เพื่อแอบเข้าไปในคุก แต่โชคเนี่ยก็ไม่ดี สโนว์เนี่ยถูกคนของอเล็กเห็นเข้า จึงรายงานขึ้นไปหาอเล็ก อเล็กที่โกรธมากจึงจัดการคนที่เจรจาทิ้ง และสั่งให้พาตัวเอมิลี่และทุกคนกลับไปยังห้องขังเดิม และอเล็กก็สั่งให้ไฮเดลไปตามล่าตัวสโนว์แต่โชคร้ายเนี่ยก็เข้าข้างเอมิลี่ เมื่ออเล็กเห็นข่าวของประธานาธิบดีวอร์นอกจากปกนิตยสาร และปะติดปะต่อเรื่องราวจนกระทั่งพบบัตรประจำตัวของเอมิลี่ที่นามสกุลเดียวกัน และความลับจึงถูกเปิดเผย แต่ทางด้านเอมิลี่เองก็ใช้โอกาสที่นักโทษที่คุมเธอเผลอใช้ถังดับเพลิงฉีดเข้าใส่ ส่วนด้านฮอกในตอนนี้เขาก็กำลังจะโดนนักโทษยิง สโนว์นั้นก็บังเอิญเปิดประตูเข้ามาพอดีทำให้ชายคนนั้นตกใจจนถูกสโนว์นั้นซัดกระเด็นออกจากห้อง แต่สโนว์ที่เพิ่งโล่งใจกลับถูกเอมิลี่ที่เข้าใจผิดว่าสโนว์เป็นคนร้าย เธอจึงใช้ถังดับเพลิงตีเข้าที่หัวก่อนที่ฮอกจะพาเธอหนีไป และหลบอยู่ในห้องที่ปลอดภัย ต่อมาสโนว์ที่ฟื้นขึ้นมาเขาก็รายงานกับสกอตและเฮนรี่ว่าเอมิลี่ตีหัวเขาและหนีไปซ่อนในห้อง และในเวลานั้นเองอเล็กได้ตามมาจนถึงหน้าห้องของเอมิลี่ เขาสั่งให้ลูกน้องไปตามตัวช่างเทคนิคเพื่อมาเปิดประตู ไม่นานนักสัญญาณเตือนก็เกิดดังขึ้น เฮนรี่มองข้อความเตือนบนจอที่บอกว่าระดับไฮโดรเจนในห้องของเอมิลี่กำลังสูงขึ้น เขาพยายามติดต่อสโนว์ที่กำลังตามหาตัวเมธและตอนนี้เนี่ยก็ได้เร่งห้องขังแล้ว สโนว์บอกเฮนรี่ว่าถึงเขาตามไปช่วยเอมิลี่เขาก็คงเปิดประตูไม่ได้จะให้เขาทำยังไง ซึ่งต่อมาสโนว์นั้นเขาก็เดินมาตามทางที่เฮนรี่บอกไปจนถึงกลางทาง แต่ไม่ทันไรกลับถูกนักโทษที่ตามมาด้านหลัง ซึ่งทั้งสองคนนั้นก็ต่อสู้กัน สโนว์จับหน้าชายคนนั้นกดเข้ากำแพงด้านตรงข้าม ซึ่งภาพเหตุการณ์นี้ก็ดันไปขึ้นที่หน้าจอห้องควบคุมทำให้ไฮเดลที่เห็นเลยรีบกดปุ่มหยุดเครื่องต้านแรงโน้มถ่วง ในเวลาเดียวกันสโนว์นั้นก็ได้จัดการชายคนนั้นไป และก็โชคดีที่เฮนรี่สั่งกู้คืนระบบมาได้แบบฉิวเฉียด ทางด้านในคุกช่างเทคนิคพยายามเปิดประตู แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้จะคว้าน้ำเหลว และในครั้งนี้ก็เกิดระเบิดขึ้น อเล็กเนี่ยก็เริ่มจะไม่พอใจ แต่ทว่าในตอนนั้นก็มีช่างเทคนิคคนใหม่ที่ดูจะฉลาด เขาต่อรองกับอเล็กว่าเขาคงสามารถทำสำเร็จได้ ถ้ามีเวลาสัก 5 นาที และในห้องในตอนนี้ ระบบเตือนระดับออกซิเจนเนี่ยก็ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว มันทำให้ฮอกตัดสินใจยิงตัวเองทิ้ง เพื่อให้เอมิลี่มีเวลามากขึ้น ส่วนด้านสโนว์นั้นได้ระเบิดเพดานห้องก่อนจะตกลงมาพบกับร่างของเอมิลี่ที่นอนหมดสติ และเขาก็มีเวลาเพียงแค่ 20 วิเท่านั้น จากนั้นสโนว์จึงถ่ายออกซิเจนให้กับเอมิลี่ แต่เมื่อเอมิลี่ฟื้นขึ้นมา เขากลับได้ลูกถีบเป็นของรางวัล ซึ่งทั้งคู่นั้นก็รีบหนีก่อนที่ประตูจะถูกเปิด แต่เมื่อประตูเปิดอเล็กเนี่ยก็พบร่างของฮอกที่นอนตายอยู่ ส่วนสโนว์นั้นก็รีบพาเอมิลี่หนีขึ้นไปบนเพดาน และเขาก็ยิงสกัดนักโทษที่ตามขึ้นมา ก่อนจะไปตามทางที่เฮนรี่บอก เฮนรี่เนี่ยก็บอกสโนว์ให้หยุดดูแผลก่อน แต่ว่าสโนว์นั้นก็มีเวลาไม่มากพอ และเขาแอบวางระเบิดอีกชุด ไว้ต้อนรับคนที่ตามไล่ล่าเขา ในเวลานั้นอเล็กได้สั่งให้ลูกน้องไปตามตัวช่างเทคนิคที่เชี่ยวชาญระบบสื่อสาร เพื่อตัดสัญญาณของสโนว์ทิ้งซะ และไม่นานนักระเบิดของสโนว์เองก็ได้ทำงาน และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่สัญญาณสื่อสารก็ถูกตัดออกทำให้สโนว์ต้องคำหาทางไปต่อเอาเอง ในตอนที่เขาหันไปต่อล้อต่อเถียงกันอยู่ พวกเขาเนี่ยกลับตกลงไปด้านล่างพอดี ซึ่งสโนว์นั้นก็หาอุปกรณ์ทำแผลให้กับเอมิลี่ เขาบอกเธอว่าประธานาธิบดีส่งเขามาช่วยเธอ ด้านเอมิลี่นั้นเธอเนี่ยก็ต้องการให้เขาช่วยคนอื่นที่เหลือ แต่สโนว์เนี่ยกลับไม่สนใจในสิ่งที่เธอพูดเลย ต่อมาทั้งคู่นั้นก็พากันไปยังห้องเก็บของ สโนว์เนี่ยก็ยื่นชุดนักโทษสีส้มให้กับเอมิลี่เพื่อปลอมตัว ก่อนจะจับเธอย้อมผม โดยยาย้อมผมจนเป็นสีดำ โดยสูตรพิเศษที่ทำมาจากน้ำมันเครื่องกาแฟ และน้ำจากชักโครกเขายังตัดผมเธอจนสั้น แล้วสโนว์ก็รู้สึกว่าเหมือนขาดอะไรไปบางอย่าง สโนว์จึงชกเข้าไปที่หน้าของเอมิลี่ ก่อนจะให้เธอส่องกระจกดูตัวเอง และรอยแผลนั้นทำให้เธอดูเหมือนคนขี้คุก ตัดกลับมาที่อเล็ก เขาเนี่ยก็บอกสกอตว่าตอนนี้เขารู้แล้วว่าเอมิลี่เป็นลูกสาวของประธานาธิบดี และขู่จะให้ลูกน้องทั้งหมดทำร้ายเธอ ถ้าสกอตไม่ทำตามคำเรียกร้อง ในเวลาไม่ห่างกันก็มียานอวกาศเทียบท่าที่สถานีอวกาศ ประธานาธิบดีที่เป็นห่วงลูกสาวเขาถึงกับเดินทางมาด้วยตัวเอง ด้านอเล็กเองนั้นก็ทิ้งไฮเดลไว้ที่ห้องควบคุม ก่อนจะพาคนออกไปตามล่าเอมิลี่และสโนว์ทางด้านสโนว์เนี่ยเขาก็ได้พาเอมิลี่ที่ปลอมตัว เดินเข้าไปในดงนักโทษเพื่อตามหาเมส แต่เขากลับหายตัวไป ซึ่งทั้งสองนั้นก็เดินผ่านไปได้อย่างสบาย แต่ไม่นานก็ถูกนักโทษคนหนึ่งที่ถูกใจตัวเอมิลี่ขึ้นมาขวางทางเอาไว้ สโนว์จึงชกหน้ามันไปก่อนจะพาเอมิลี่วิ่งหนีไปยังห้องสุดทางเดิน เขาให้เอมิลี่ยิงสกัดขณะที่เขากำลังพยายามเปิดประตู และเขาก็พบว่าเมสอยู่ด้านใน แต่เมสนั้นกลับความจำเสื่อมไปแล้ว จากการแช่แข็ง สโนว์เนี่ยก็พยายามถามหากระเป๋าจากเมส แต่เขาเนี่ยกลับพูดไม่รู้เรื่อง ส่วนด้านนอกในตอนนี้นั้นอเล็กก็พยายามพังประตูเข้ามาจนสโนว์ต้องพาตัวทุกคนรีบหนีไปด้านล่าง ในเวลานั้นจู่ๆป้ายห้อยคอของเอมิลี่ก็ส่งเสียงเตือนขึ้นมา เธอจึงถอดมันวางไว้และหนีไป อเล็กที่ตามไปจึงพบแค่ป้ายเท่านั้น ในขณะที่พวกสโนว์กำลังหนีจู่ๆดาวเทียมสื่อสารด้านนอกก็พุ่งเข้าชนคุกจนประตูอัตโนมัติปิดลงทำให้เมสติดอยู่ด้านนอก สโนว์เนี่ยก็พยายามให้เมสกดปุ่มฉุกเฉิน แต่เขากลับไม่เข้าใจ สโนว์จึงออกไปหาของมาช่วย และในเวลานั้นเมสก็ได้บอกข้อความแปลกๆให้กับเอมิลี่ และบอกว่าฉันเห็นคุณ ฉันเห็นอนาคตของคุณ ก่อนที่เขาจะถูกแช่แข็งจนตาย สโนว์ที่มาไม่ทันเขาเนี่ยก็เสียใจมาก แต่มาที่สถานีอวกาศ เจ้าหน้าที่ได้บอกข่าวร้ายกับสกอตว่าคุก MS-1 ที่ไม่มีคนคุม จะตกลงไปที่เอสเทิร์นซีในอีก 8 ชั่วโมง ต่อมาสกอตจึงรีบต่อสายไปที่กระทรวงยุติธรรม และในตอนนี้ในที่สุดสโนว์ก็พาเอมิลี่มาจนถึงยานลี้ภัย เขาบอกให้เธอไปเข้ายาน โดยโกหกว่าเขาจะไปยานอีกลำ เขาสัญญาว่าเมื่อกลับไปถึงจะบอกชื่อจริงกับเธอ และก็เลี้ยงไอติมเธอด้วย สโนว์นั้นก็นั่งมองดูยานที่ถูกยิงออกไป แต่ที่ไหนได้เอมิลี่นั้นกลับแอบมาที่ด้านหลังเขา ซึ่งเธอนั้นก็ไม่ได้ไปกับยาน เธอบอกเขาว่าถ้าเธอยังอยู่พ่อของเธอจะไม่มีวันสั่งทำลายคุก และนั่นมันก็ทำให้สโนว์เนี่ยโกรธมาก และเอมิลี่ยังต้องการให้สโนว์นั้นไปช่วยตัวประกันที่เหลือ และกับข้อความที่เมสทิ้งไว้ก่อนตาย สโนว์นั้นเลยตอบตกลง แต่เรื่องเนี่ยก็ไม่เป็นตามนั้นเมื่อไฮเดลส่งข้อความมาขู่เอมิลี่ให้บอกที่อยู่ของเธอ ไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าตัวประกันทุกคนทิ้งทำให้เอมิลี่เนี่ยใจอ่อน และบอกที่ซ่อนตัวออกไป แต่ทว่าผลที่ตามมานั้นไฮเดลเนี่ยกลับสังหารตัวประกันทิ้งทั้งหมด ซึ่งสโนว์นั้นก็รีบพาตัวเอมิลี่หนีออกไปทันที และไม่นานนักจู่ๆก็เหมือนมีแรงกระแทกจนลิฟต์ที่พวกเขาใช้หยุดทำงาน สโนว์เนี่ยก็ใช้มือง้างเพื่อเปิดประตูลิฟต์ออกและลงไปด้านล่าง ซึ่งเขานั้นก็พบศพของนักโทษที่ถูกใช้เป็นหนูทดลอง ในเวลานั้นอเล็กที่แอบเข้ามาด้านหลังสโนว์ได้จ่อปืนเข้าที่ด้านหลัง และยึดปืนพกจากสโนว์ไป แต่สโนว์เนี่ยก็อาศัยจังหวะเผลอปัดปืนของอเล็กออก ก่อนจะวิ่งไปหยิบปืนกลที่แอบวางไว้ที่ด้านบนของลิฟต์แต่เขาเนี่ยกลับถูกอเล็กยิงจนหล่นลงไปในช่องว่างของลิฟต์และสลบไป ต่อมาอเล็กก็ได้จับตัวเอมิลี่กลับไปที่ห้องควบคุม อเล็กจึงสั่งให้เปิดระบบสื่อสารอีกครั้ง และเวลาเดียวกันเฮนรี่ที่สามารถติดต่อได้อีกครั้ง เขาก็เรียกสโนว์ที่สลบจนตื่นขึ้นมา เขาบอกให้สโนว์ทิ้งเอมิลี่ที่ดูจะไม่รอดแล้ว และให้ไปที่ชั้น 9 ซึ่งที่นั่นก็มีชุดอวกาศเพื่อหลบหนีออกจากคุก ตัดมาที่ห้องควบคุมตอนนี้ อเล็กเนี่ยก็ข่มขู่ให้เอมิลี่บอกพ่อของเธอให้ยกเลิกปฏิบัติการ ไม่งั้นเขาจะให้ลูกน้องทำร้ายเธอ แต่เอมิลี่เนี่ยกลับบอกว่าพ่อของเธอนั้นจะถล่มคุกนี้ให้ราบคาบ ซึ่งในตอนนี้ไฮเดลเนี่ยก็จะทำร้ายเธอ แต่อเล็กนั้นกลับหยุดเขาเอาไว้ ทางหน้าสกอตเขาต้องการจะสั่งปฏิบัติการในทันทีเพื่อจบปัญหา แต่ประธานาธิบดีนั้นกลับไม่ยินยอม สกอตจึงใช้อำนาจที่แอบตกลงกับรองประธานาธิบดี และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกระทรวงยุติธรรมปลดประธานาธิบดีออกจากหน้าที่ชั่วคราว ก่อนจะสั่งยานบินออกไปปฏิบัติการจู่โจมเต็มรูปแบบ ซึ่งยานบินทุกลำก็ออกไปล้อมคุก MS-1 ไว้ ในเวลานั้นอเล็กเองก็กำลังทะเลาะกับไฮเดลที่บอกว่าเขาไม่รักษาสัญญา ไฮเดลเนี่ยก็แอบใช้มีดเสียบเข้าที่กลางอกของอเล็กจนเขาเสียชีวิต ก่อนจะยิงสังหารลูกน้องที่ติดตามอเล็กไปด้วยอีกคน ที่ด้านนอกคุกตอนนี้ ยานบินนั้นก็เริ่มทำการจู่โจมคุก MS-1 อย่างเต็มอัตราศึก แต่ระบบป้องกันของตัวยานก็ส่งกระสุนปืนใหญ่เข้าตอบโต้ จนยานบางลำนั้นร่วงลงไป ที่ด้านในศูนย์ควบคุมตอนนี้ไฮเดลที่ปึงปังเนี่ยก็ตรงเข้ามาจัดการกับเอมิลี่ในทันที แต่เธอเนี่ยกลับขัดขืน โดยใช้น้ำหอมจุดไฟเผาใบหน้าของเขา ไฮเดลที่โมโหจึงใช้เหล็กแหลมแทงเข้าไปที่ท้องของเอมิลี่ แต่ก็ถูกสโนว์ตามมาช่วยไว้ ก่อนจะซัดไฮเดลหน้าหงายจนสลบไป ต่อมาสโนพาเอมิลี่หนี แต่ก็พบกับนักโทษที่วิ่งไล่ตามมา สโนได้ยิงสกัดพวกมันเอาไว้ ส่วนตอนนี้ที่ด้านนอกของยานบิน ได้ทิ้งระเบิดลำสุดท้ายตรงใจกลางวงแหวนของคุก MS-1 ได้สำเร็จ ก่อนจะวางระเบิดตั้งเวลาทิ้งไว้และรีบถอนตัว ทางด้านสโนเขาได้พาเอมิลี่วิ่งหนีมาจนถึงชั้น 9 และสวมชุดอวกาศ สโนนั้นก็จับมือเอมิลี่และบอกว่าจริง ๆ แล้วเขาเป็นโรคกลัวความสูง ก่อนจะพาเอมิลี่ทิ้งตัวลงจากคุกพอพวกเขาพ้นออกมาไม่นานระเบิดที่ถูกวางไว้ก็เกิดระเบิดขึ้น ซึ่งชิ้นส่วนของยานนั้นก็กระจายลอยมาถูกศีรษะของเอมิลี่จนเธอสลบไป ต่อมาพวกเขาเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก จนชุดอวกาศเริ่มลุกไหม้ และในตอนที่ใกล้จะ landing สู่พื้น สโนนั้นก็กดให้ร่มชูชีพกางออกมาได้ทันเวลา จนทั้งคู่ลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย สโนพยายามเรียกจนเอมิลี่ได้สติ แต่ตัวเขากลับถูกจับกุมตัวอีกครั้ง เอมิลี่นั้นก็ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่ทว่าเธอนั้นก็คิดถึงข้อความที่เมสเคยบอกเธอ เธอจึงแอบหนีจากโรงพยาบาลออกมา ต่อมาเอมิลี่เธอเนี่ยก็เดินทางไปที่สถานีรถไฟที่เมสเคยบอกไว้ และคำใบ้ที่เมสบอกพาเธอไปยังตู้ล็อกเกอร์สีเขียว พอเธอกดรหัสที่แปลงมาจากข้อความว่าฉันเห็นเธอ ฉันเห็นอนาคตของเธอ ตู้ล็อกเกอร์นั้นก็เปิดออก จากนั้นเอมิลี่ก็เดินทางไปค้นหาความจริงต่อ จากตึกที่สโนว์เคยหลบหนี เธอมองไปยังกระจกและเข้าใจว่าที่จริงแล้วภาพที่สกอตเห็น มันคือสิ่งที่เขามองผ่านกล้องส่องทางไกลมา จึงทำให้มุมมองของมันผิดเพี้ยน และที่จริงแล้วแฟรงค์ถูกนักฆ่าอีกคนสังหาร และสโนว์ก็ยิงสวนไปที่นักฆ่าผ่านตัวแฟรงค์ซึ่งเธอนั้นก็นำเรื่องนี้ไปบอกพ่อของเธอ ให้เขาช่วยจัดการ ไม่นานนักเฮนรี่ก็เดินทางมาพบกับสโนว์สโนว์บอกเฮนรี่ว่าเขาพบกระเป๋าแล้ว เขาส่งมันให้เฮนรี่ที่เปิดกระเป๋าอยู่ สโนว์บอกเฮนรี่ว่ารู้ใช่ไหม แฟรงค์ตอนถูกฆ่าเขากำลังปลอมตัวอยู่ และเขาไม่ได้ขายความลับ เฮนรี่ที่ได้ฟังก็ประหลาดใจ แต่พอเฮนรี่เปิดกระเป๋าออกมา เขาก็พบเพียงความว่างเปล่า และไม่มีอะไรอยู่ในนั้น เฮนรี่บอกว่าเขาไม่เข้าใจ สโนว์จึงบอกว่าตนเองก็สงสัยว่าทำไมเฮนรี่ถึงรู้รหัสเปิดกระเป๋านั้น และจู่ๆที่ด้านหลังของเฮนรี่นั้นกลับมีสกอตยืนมองอยู่ เมื่อเรื่องแตกเฮนรี่เนี่ยก็บอกว่าเขาได้เงินมหาศาลแลกกับการทำให้แฟรงค์ตาย เฮนรี่นั้นก็ไม่แม้แต่จะเศร้าเสียใจหรือสำนึกเลย เขายังบอกว่าชีวิตของแฟรงค์ก็เหมือนสโนว์ที่เทียบกับเขาแล้วมันไร้ค่า พอเฮนรี่นั้นรู้ความลับที่ใครๆก็อยากรู้ สโนว์ที่โกรธจึงใช้ไฟแช็กที่ร้อนๆนาบไปลงที่แก้มของเฮนรี่เพื่อตีตาให้ก่อนที่เฮนรี่จะถูกจับตัวไป ก่อนที่สกอตนั้นจะชมสโนว์ว่านายทำดีมาก สโนว์ที่ออกมาจากคุกคุมขัง เขาเนี่ยก็จุดไฟแช็กเพื่อปุนแต่ไฟแช็กเนี่ยกลับไม่ติด สโนว์จึงถอดปลอกมันออกมา และเขาก็พบกับ memory ที่ซ่อนอยู่ด้านใน จึงเข้าใจว่าที่จริงแล้วแฟรงค์บอกให้เขาเก็บไฟแช็กให้ดี ไม่ใช่กระเป๋า และเรื่องราวมันก็หักมุมในตอนจบ สโนว์นั้นก็เก็บ memory ไว้ในกระเป๋ากางเกง และในเวลานั้นเอมิลี่ที่แอบอยู่ก็เดินออกมาพบเขา เธอบอกว่าเธอตามสืบจนพบชื่อจริงของเขาที่มีชื่อว่าแมเรียน และมันคือชื่อหญิงสาว สโนว์เนี่ยก็ขอบคุณเอมิลี่ที่ช่วยเขาไว้ ซึ่งเอมิลี่นั้นก็บอกกับสโนว์ว่าเธอมีของฝากมาให้ ก่อนจะชกเข้าที่หน้าของสโนว์อย่างจัง เพื่อเอาคืนในตอนนั้น ด้านสโนว์ก็บอกเธอว่าเขานึกว่าเธอจะจูมุซะอีก และเอมิลี่นั้นเธอก็ยิ้มก่อนที่หนังจะจบลง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เรียกได้ว่าสนุกและมันสุดๆเลยแหละครับ ซึ่งสุดท้ายก่อนจากกันผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ